สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิว ร้านบิงซูก่อนรีโนเวทแล้วหลัง รีโนเวทอันนี้คือเป็นร้านบิงซูก่อนที่เราจะตกแต่งใหม่นะ พอเข้าไปก็จะมีแบบนี้ ตุ๊กตาหิมะ แล้วก็จะเป็นตุ๊กตาหิมะแล้วก็จะมีต้นไม้แบบนี้แล้วก็จะมีบิงซู ย้ำอันนี้คือเป็นของก่อนตกแต่งใหม่ ตอนนั้นยังสร้างไม่เก่งเกินนี้ก็ภูมิใจมากเลยตอนที่เพิ่งสร้างใหม่คือสร้างร้านช่วงแรกก็จะเป็นร้านแบบ ประมาณนี้ข้างบนก็จะเขียนว่าบิงซูด้วย นี่พอเข้าไป ร้านตอนนั้นภูมิใจมาก นี่อันนี้ก่อนตกแต่งใหม่นะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็บิงซู ก็จะมีพวกนี้ ก็จะมีโต๊ะบิงซูที่มันนั่ง แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ คือมันห่างกันเกิน นี่ก็จะเป็นแบบมีมิกกี้เมาส์แล้วก็จะมีแอร์ด้วย ส่วนต่อไปก็จะไปดูก่อน แล้วก็จะไปดูตอนที่รีโนเวทเสร็จ เค้งก็ไปกันเลย นี่เป็นร้านบิงซูตอนที่รีโนเวทเสร็จคือแบบ แค่ข้างหน้าร้านก็อลังการมากแล้วดูดูดู คือเหมือนคนละร้านเลย จะพาไปดูข้างในร้านกัน โอเคพอเดินเข้าไป แล้วก็จะเป็นประตูแบบนี้ก็จะมีแบบนี้ด้วย พอทางเดินร้านตุ๊กตาหิมะก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่เราจะเปลี่ยน จากไอ้ต้นไม้แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบต้นคริสต์มาส แล้วก็เราก็จะสร้างโต๊ะไว้อยู่หน้าร้านด้วย สวยเป็นไงสวยไหม แล้วเราก็จะใช้สิ่งเขาอัปเดตมาต่อเติมเพิ่มด้วย นี่ เหมือนคนละร้านกันเลยเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระถางด้วยนะ ส่วนที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้ ดูอันนี้เป็นที่นั่งแบบคริสต์มาส คืออันที่ตกแต่งใหม่คือมันมีไอเดียมาเพิ่มเติม ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งแบบริมเป็นขอบๆอ่ะ วันนี้นั่งกินข้าว นี่ นี่นี่นี่ คือมันจะไม่ค่อยมีวิวเหมือนร้านซากุระคาเฟ่ อันนี้ก็จะไปเพิ่ม จะเพิ่มตุ๊กตาหิมะมาเพิ่มแล้วก็จะเพิ่มเครื่องครัวเพิ่มตู้เย็นให้ แล้วยันคือเพิ่มเก้าอี้มาให้ด้วย นี่เป็นไง เป็นไง สวยไหม โอ้ภูมิใจมาก สร้างนานอยู่ ที่จริงคือเราตกแต่งไปเรื่อย อยากจะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะ จังคิดว่ามันไม่สวยก็เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมกันได้ สวยอะ ตืดตืดตืด อยู่ มีปูพรมเดินเข้าร้านด้วย เป็นไงหรือจะไปใช้ถ่ายละครตามสบาย เราก็จะมาแจก ไม่ใช่ว่าเครื่อง error นะเครื่อง error โอเค นี่คือรหัสนะ รหัสร้านคาเฟ่ใหม่นะอันนี้อ่ะ คืออันนี้ตั้งใจสร้างมาก แบบสวยที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา คือตกแต่งไว้เยอะเลย นี่รหัสนะ อันนี้คือของใหม่ ต่อไปก็จะเป็นร้านคาเฟ่อันเก่า นี่ อันนี้คือร้านของร้านคาเฟ่อันเก่านะ ที่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดหัวใจตอนที่มาเยี่ยมนะคะเพื่อจะได้รู้ว่ามีใครมาเยี่ยมบ้าง คือตั้งใจสร้างมากเลยร้านนี้เป็นร้านที่ต่อเติม ก็ลองเอาร้านของเก่าแล้วก็มารีโนเวทใหม่บ้างนะ แบบคือฝีมือเราพัฒนาไง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเลยนะ บ๊ายบาย จบ ขอขอบคุณผู้ติดตาม 20 คนด้วยนะ